ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม Mercedes-Benz GLC นะครับ 220D นะครับ รถคันนี้เนี่ยเดิมระบบเครื่องเสียงมาเป็นแบบเบสนะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวชุดลำโพงตรงรุ่นของ MATCH นะครับ สินค้าเยอรมนีเข้าไปนะครับ 100% Plug and Play นะครับ แล้วก็มีการติดตั้งตัวระบบ AI Box เพื่อทำให้จอเดิมที่มีระบบทัชสกรีนเนี่ยใช้งานระบบ Android ได้นะครับ นี่ ลำโพงเนี่ยจะประกอบด้วยลำโพงด้านหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับลำโพง center รองรับระบบ SOS นะครับ แล้วก็ลำโพงชุดหลังนะครับ เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัว AI Box นะครับ เพื่อไว้เล่นตัวระบบ Android นะครับ ตอนนี้มาเป็นเวอร์ชัน Android 11 นะครับ CPU เป็น Snapdragon ตัวล่าสุดนะครับ เดี๋ยวการติดตั้งการใช้งานเราไปรับชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นลำโพงชุดหน้านะครับ ของ MATCH นะครับ Up S4MB FRT นะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเป็น ตัวล็อกตรงรุ่นของเขา และเดี๋ยวจะมีปลั๊กเข้ามาเสียบที่ตรงนี้เป็นปลั๊กเบนซ์เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ ใช้ตัวผ้ากำมะหยี่ของเดิมเนี่ยปิดทับกลับเข้าไป เรามาดูลำโพงเดิม เนี่ยครับ เป็นกระดาษเบาหยองเลยนะฮะ แม่เหล็กแค่นี้เอง จะเห็นได้ว่าจะมีตัวล็อกเนี่ย3จุด เหมือนกันนะครับ มาเทียบให้ดูนะครับ โครงสร้างคนละแบบกันเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงเสียงแหลมนะครับ เป็นของ MATCH เช่นเดียวกันจะเป็นเซตของเขานะครับ ของเดิมจากโรงงานติดรถเนี่ย จะมีแค่ตะแกรงตัวนี้ด้านในไม่มีลำโพงเสียงแหลมนะครับ แต่มีรูหรือว่ามีช่อง ให้เราสามารถที่จะใส่ลำโพงเสียงแหลมเข้าไปได้เลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะตรงล็อกกดล็อกปุ๊บก็จะล็อกแป๊กเข้าไปเลยนะครับ จะไม่มีการดัดแปลงรถเลยนะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของลำโพงชุดหลังนะครับ จะพิเศษกว่าชุดหน้าคือ ผมจะให้ดูช่องใส่ลำโพงก่อน ช่องใส่ลำโพงเนี่ยคันนี้ เห็นไหมครับ มีช่องใส่ tweeter มาจริง แต่ด้านในเนี่ยเป็นตันๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใส่ลำโพงแยกชิ้นเข้าไปได้นะครับ เพราะไม่มีทางออกของเสียง ดังนั้นเนี่ยเราถึงต้องใส่ตัวที่เป็นลำโพงแกนร่วมแบบนี้เข้าไป ตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดแบบเดิมหมดเลย3จุด 3จุด ลำโพงหลังเราใช้เป็นของ MATCH เช่นเดียวกันนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีลำโพงเสียงแหลม อันนี้จะเป็นแม่เหล็กเขา คนละเรื่องเลยเห็นไหมฮะ วัสดุก็คนละแบบละ ตัวนี้เบาหยองเลย เป็นกระดาษปกติ ตัวนี้จะเป็นโพลีนะครับ น้ำหนักหนักอึกเลย แม่เหล็กเนี่ยก้อนเบลเริ่มเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบตัวนี้กลับเข้าไป เห็นไหมครับ รูช่องเพียงแค่กดเข้าไปจะเป็นยางล็อกทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการปิดตัวสักหลาดกลับเข้าไป แล้วก็นำไปประกอบเข้ากับแผงด้านหน้า แล้วก็ใช้ปลั๊กเสียบเข้าไป ปลั๊กเดิมจะเสียบเข้าไปที่ตำแหน่งตรงนี้ นี่นะครับ ตัวปลั๊กของ Benz ก็จะถูกเสียบเข้าไปในสล็อตเดิม ตามนิ้วชี้ผมเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะตรงรุ่นของเขาหมดนะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นลำโพง center นะครับ จะเห็นว่าจะไม่เหมือนรูปทรงเนี่ย จะคล้ายๆกันกับลำโพงหน้าลำโพงหลัง แต่จุดยึดตัวยึด จะต่างกันแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ จุดนี้ จุดนู้น แล้วก็จุดนี้ 3 จุดเหมือนกัน แต่ความถ่างของตัวหมุดไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว MATCH เขาจะออกแบบมาสำหรับ Mercedes-Benz โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ SOS นะครับ ตัวลำโพงเนี่ย จะรองรับระบบ SOS ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะการติดตั้งตัวระบบโครงสร้างพวกนี้เข้าไปเนี่ย หลังจากติดตั้งเข้าไปแล้ว ระบบเดิมต้องใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ผมย้ำนะครับทุกอย่างนะครับ เพราะลำโพงบางตัวในท้องตลาดเนี่ยไม่ได้รองรับระบบ SOS ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวชุดลำโพงเสร็จแล้วนะครับ ประกอบเก็บแผงทุกอย่างเนี่ยจะคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่นะครับ ตัว tweeter ก็จะอยู่ด้านในนี้ละนะฮะ ลำโพง center เช่นเดียวกันครับ ปิดเก็บเรียบร้อยนะครับ ลำโพงด้านหลังนะครับ ถัดมานะครับจะมาในสู่ของตัวระบบ AI Box นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้งานเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็นแค่กล่องสี่เหลี่ยม ไม่มีการรื้อรถเลยนะครับ จะมีสายเข้าไปเสียบในสล็อต USB Type C เสียบปึ้งขึ้นมาเนี่ย ท่านจะสามารถที่จะเล่น Android ได้ละแบบนี้ มี 2 แบบนะครับในการใช้สัญญาณ แบบที่1เนี่ยท่านสามารถ ผ่านตัวระบบ 4G ได้เลย หรือ2เนี่ยท่านสามารถปล่อย Personal Hotspot นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเพื่อเล่นได้เลย อย่างตอนนี้เนี่ยเราใช้ตัวที่เป็น Wi-Fi อินเทอร์เน็ตส่งสัญญาณเข้าไป ในนี้เนี่ยจะประกอบอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยครับ ใช้งานเหมือนระบบ Android ในแท็บเล็ตทั่วๆไปเลย สิ่งที่เราจะลงไว้ให้จะมี Netflix นะครับ Spotify YouTube ท่านสามารถที่จะเข้าไปโหลดแอปใน Play Store ได้ ท่านต้อง sign in ตัวตนเข้าไป นะครับ มี Google Map ครับ เนี่ยครับ พวกนี้เนี่ยสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ รองรับภาษาอังกฤษ รองรับภาษาไทย นะครับ เห็นไหมฮะ ภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ ใช้งานทุกอย่างเนี่ยเหมือนมือถือหรือเหมือนแท็บเล็ต1ตัวเลยYouTube เล่นได้ครับ เนี่ยครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ เนี่ยครับ สามารถที่จะแบ่งสกรีน PIP ได้นะครับ
ร้อนเนี่ยไหวไหม
เนี่ยครับ ด้านหนึ่งนำทาง อีกด้านหนึ่งเนี่ย เราก็เล่นไฟล์วิดีโอไป เล่นคู่กันได้นะครับ ไม่ต้องการสามารถสไลด์ออกได้เลยนะครับโทษนะครับ ให้เหลือแค่แอปพลิเคชันแอปเดียว นะครับ ทีนี้เล่นอะไรได้อีก มี YouTube Music นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันมาตรฐานปกติทั่วๆไปละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์คร่าวๆของเจ้าตัว AI Box นะครับ ครับระบบของเจ้ารถ GLC 220D คันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ